สวัสดีครับโค้ชกวางทีม 43O ครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับการประชุมทีม 43O ครับในรอบประจำสัปดาห์นี้ครับวันที่ 29 สิงหา 2565 ครับณศูนย์ฝึกอบรม AA จังหวัดขอนแก่นครับจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับในสัปดาห์นี้ครับ
ที่เริ่มจากใครบางคน ปูทางเดินให้เราก้าวไป ใจดวงหนึ่งผลักดันนับร้อยพันใจ ให้ล้อมรวมเกิดเป็นแรงพลัง เกิดจากหนึ่งกำลังเรียวแรงกายใจ เดินนำไปยังไม่ไว้วัน นำเรามาสู่วันที่ฝันร่วมกัน เมื่อคน
น้องติ๊กได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรใช่ไหมครับในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
โอ้ตื่นเต้นมาก
จัดเต็มค่ะ
จัดเต็ม
เติบโตยิ่งใหญ่ ด้วยมือของเรา เป็นตำนานที่จะไม่มีวันตาย เรามาไกลกว่าใครทุกคน มือจูงมือผูกพันมั่นหมายสื่อตรง ให้คนได้เห็นไปนานเท่านาน
สวัสดีครับปุ้ยครับ
สวัสดีค่ะพี่กวาง
อ้าวเป็นยังไงบ้างติดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วจากผลผลิตทางบริษัทที่ส่งมาครับ 100% อยากให้ปุ้ยให้กำลังใจพี่น้องทีม 43O ที่ยังไม่ติดและกำลังจะติดครับ
อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ เหลือเวลาอีกตั้ง2วันมหัศจรรย์เราทำได้ค่ะ สู้ๆค่ะ
โค้งสุดท้ายทีม 43O Go to เชียงใหม่ครับสวัสดีครับโค้ชแมวครับ
สวัสดีค่ะ
ทราบข่าวมาว่าโค้ชแมวติดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ 200%
ใช่ค่ะ
โอ้โหเก็บเบี้ย 400,000 ครับถึงจะติด 200% ครับ
ค่ะก็อยากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเราชาว 43O นะคะ ทุกท่านนะคะ ทุกๆอย่างเกิดขึ้นได้ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วเจอกันที่เชียงใหม่ค่ะ
โอ้ Go to เชียงใหม่ทีม 43O สวัสดีครับโค้ชพี่ชาญยุทธครับให้กำลังใจพี่น้องทีม 43O หน่อยครับที่ยังไม่ติดและกำลังที่จะติดคุณวุฒิเชียงใหม่ครับพี่
เหลือเวลาอีกตั้ง 3 วันนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแอวเหนือเชียงใหม่เป็นไปได้ครับ ไปกันทั้งคณะครับทีม 43O แล้วเจอกันที่เชียงใหม่ครับ
ว้าวสวัสดีครับพี่อรไทยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ทราบข่าวมาว่าพี่อรไทยก็เป็นหนึ่งในทีม 43O ที่ติดคุณวุฒิเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เก็บมากี่เคสครับ
10 กว่าเคสค่ะ
โอ้10 กว่าเคสโอ้โหเบี้ยเท่าไหร่ครับพี่
เบี้ย 200,000
เบี้ย 200,000 โอ้โหก็ติดคุณวุฒิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 100% ใช่ไหมครับ
100%
ให้กำลังใจพี่น้องทีม 43O ที่ยังไม่ติดและกำลังที่จะติดคุณวุฒิเชียงใหม่ครับพี่
พวกเราทีม 43O ทำได้อยู่แล้วสู้ๆนะคะ
สู้ๆครับทีม 43O สวัสดีครับปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดาครับ ทราบข่าวมาว่าปุ๋ยครับติดไปแล้ว 100% ขึ้นระบบในบริษัทแล้ว อยากให้ปุ๋ยให้กำลังใจพี่น้องทีม 43O ครับที่ยังไม่ติดและกำลังจะติดคุณวุฒิเชียงใหม่ครับผม
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็คือคุณวุฒิเชียงใหม่เนี่ยอยู่ไม่ไกลความสามารถของเรานะคะ เพียงส่งเบี้ย 200,000 หรือว่า 10 รายปีเท่านั้นค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนเวลายังมีเหลือ 3 วันนี้ความมหัศจรรย์อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะใช่ไหมพี่ดา
ใช่ค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ค่ะ
แล้วพบกันที่เชียงใหม่ครับ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
สวัสดีครับพี่จาครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ทราบข่าวจากแรงกิ้งของทางบริษัทเรียบร้อยแล้วครับว่าพี่จาติดคุณวุฒิเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
100% ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วพี่อยากให้พี่จาครับให้กำลังใจพี่น้องทีม 43O ครับที่ยังไม่ติดและกำลังจะติดครับ
อ๋อ เหลือเวลาทำงานเนาะ คุณวุฒิเชียงใหม่เขานับถึงสิ้นเดือนนี้ เราเหลือเวลาทำงานอีก3วัน 3วันเนี่ยถ้าคนคิดว่ามันน้อยมันก็จะน้อย แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าอยากไปเที่ยวเชียงใหม่กับเพื่อน
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันใช่เพราะว่าเราก็อยากให้ทีม
ไปด้วยกันครับ
43 โอเนี่ยเราไปกันเยอะๆ มันจะได้สนุก เพราะว่าเรา ก็คือจะรวมทีมกันไปพร้อมกันเลยนะคะ ก็
ครับ
อยากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีม 43O ทุกคนนะคะ ก็คือติดคุณวุฒิเชียงใหม่ไปด้วยกันใช่ค่ะ
เชียงใหม่
ติดคุณวุฒิเชียงใหม่ไปด้วยกันนะคะ
ไปทั้งทีมครับโอเคครับบ๊ายบา
โอเคค่ะ
ยสวัสดีครับหญิงครับโอ้โหอีกหนึ่งท่านครับที่สามารถพิชิตคุณวุฒิเชียงใหม่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
100% ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ๋ออยากให้หนิงให้กำลังใจพี่น้องทีม 43O ครับที่ยังไม่ติดและกำลังที่จะติดครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ 2 วันนะคะ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ ของเราทีม 43O นะคะ ไปสนุกด้วยกันที่เชียงใหม่นะคะ
เชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราไปทานอาหารเหนือเจอกันที่เชียงใหม่นะคะ สู้ๆ
เราก็เป็นเหมือนครอบครัวใหญ่ ไม่ว่าคน
ขอบคุณท่านเจ้าของสำนักงาน ขอบคุณผู้บริหารทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทีม 43O ทุกคนที่คอยให้กำลังใจและกันเสมอมา และสุดท้ายต้องขอขอบคุณบริษัท AIA ที่ให้ความมั่นคงในสินค้า และบริการที่ดีกับพวกเรามาตลอด สุดท้ายนี้อยากฝากข้อคิดไว้ว่า คุณสามารถเป็นหนึ่งในล้านได้ ดังนั้นอย่ายอมแพ้ดิฉันขอเปิดประชุมค่ะ
จะรักและคอยเอาใจใส่ ทำงานทำด้วยหัวใจ ศรัทธาจริงใจในทุกครั้ง อยู่
เสมอ พวกเราพร้อมไปด้วยกัน จะรักกันทุกวัน
ปรบมือให้ทุกท่านที่ปิดแล้ว มีคนจะทำ200%ยังวิ่งอยู่นะคะ น้องปุ้ยมีน้องสาวสัญญาว่า พี่ปุ้ยจะให้หนูไปด้วยจริงไหมว่าอย่างนั้นนะ พี่ปุ้ยนะ อย่าลืมนะอ้าวปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้พิชิตคุณวุฒิไฟแอปค่ะ ในไตรมาส 2นะคะ
แต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับใน 43O ที่ส่งงานแบบทำให้ผมแบบต้องแบบจดจ่อกับตัวเลขอยู่ตลอดเวลาครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณครอบครัว 43O ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จังหวะโอกาสและความสามารถจะนำพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จขอปิดประชุมครับ
พลัง เป็นดังภูเขาที่มั่นคง จะขอซื่อตรงตลอดในทุกครั้ง มีสิ่งที่ดีเป็นตัวอย่างจะคอย
จบไปแล้วครับกับการประชุมประจำสัปดาห์ของทีม 43O ครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงครับ จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวโค้ชกวางพาไปติดตามครับ ในการประชุมของทีม 43O ในสัปดาห์หน้าครับ สัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ใจในทุกครั้ง อยู่เสมอ พวกเราพร้อมไปด้วยกัน จะรักกันทุกวันจะผูกพันจับมือไว้ สู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ และพร้อมจะก้าวไปไปให้ถึงที่ต้องการ พวกเราพร้อมไปด้วยกัน จะรักกันทุกวันจะผูกพันจับมือไว้ สู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ และพร้อมจะก้าวไปไปให้ถึง สู่จุดหมาย ขอบคุณพวกเรา ทุกคนที่ตั้งใจ และใน ปีนี้คือปีแห่งความเป็นเลิศ